ฮะนี่ ครื้นเครงไหมฮะ
อ้าวเพลงขึ้นมาสักหน่อยนี่เป็นไง
อ่า
เอาคุณอย่ารำตามอย่าเซิ้งตามนะคะ
ขยับตามด้วยเหมือนกัน
<laughs>
เห็นท่าได้รำแล้วก็เพลงสนุกสนานแบบนี้นะครับที่ตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไม่มีเจ้าภาพกฐินเลยครับชาวบ้านสามหมู่บ้านก็เลยร่วมมือกันทำกองกฐินเพื่อไปทอดให้กับที่วัดโพสีกระบะ โดยจะมีขบวนกลองยาวตามด้วยผู้ที่จะทอดกฐินร่วมกันเดินรอบหมู่บ้านสามรอบครับแล้วก็ค่อยนำกฐินไปทอดในวัด ที่นี่แปลกอย่างหนึ่งนะครับว่าผู้ทอดกฐินนะฮะนี่ฮะใช้วิธีทอดกฐินโดยนั่งรถสามล้อเครื่อง หรือที่เรียกว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปทอดกฐินยี่สิบหกคันด้วยกันเนื่องจากว่าระยะทางไกลนะฮะถึงสามกิโลเมตรแต่ละคันเนี่ยก็จะมีกองกฐินหรือที่เรียกว่าครอบครัวรถเครื่องหนึ่งคันหนึ่งครอบครัวพร้อมกับต้นกฐินหนึ่งกองหรือว่าหนึ่งต้นก็จะมีกฐินยี่สิบหกต้นเพื่อเข้าทำบุญวัดนะครับ
กฐินที่ชาวบ้านร่วมกันสามหมู่บ้านเนี่ยค่ะปกติจะต้องเดินรอบหมู่บ้านสามแห่งระยะทางสามกิโลเมตรเบาๆแต่ว่าครั้งนี้ชาวบ้านเขาลงความเห็นกันบอกว่าเจ้าภาพกฐินเนี่ยใช้สามล้อเครื่องแห่กฐินจะได้สะดวกมากกว่าเพราะว่าก็ไกลอยู่นะสามกิโลเมตรนะคะแต่ละบ้านที่เป็นเจ้าภาพกฐินอยู่แล้วก็มีสามล้อเครื่องกันอยู่แล้วทุกบ้านเลยเพราะฉะนั้นเอาสามล้อเครื่องนี่แหละที่แต่ละบ้านมีไว้ใช้นำมาใช้แห่กฐินคือแต่ละบ้านเนี่ยเขามีสามล้อเครื่องเอาไว้ใช้ในงานเพื่อการเกษตรไงแล้วแต่ละคันนั่งได้สี่ห้าคน
โอ้
เอารวมกองกฐินไปด้วยก็เต็มคันรถนะแล้วก็ใช้วิธีการเดินไปพร้อมๆกันนะคะคนละครอบครัวครอบครัวละคันพร้อมกฐินหนึ่งต้นก็แห่รอบหมู่บ้านค่ะมีขบวนกองยาวแล้วก็ขบวนฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานค่ะ
อืม
ปีนี้เยอะเหมือนกันกฐินตกค้างไม่แน่ใจว่าด้วยสถานการณ์โควิด
กอง เออ
สิบเก้า ที่ประชาชนอยากจะชะลอการใช้จ่าย
ครับ
ก็เลยทำบุญน้อยหน่อยหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจก่อนหน้านี้มาหนุนเสริมด้วย
เออ นี่ก็เป็นสีสันจริงๆเนี่ยเราเห็นแบบหลากหลายรูปแบบเหมือนกันกฐินทางน้ำบ้างกฐินโดยการใช้รวมตัวกันของรถบรรทุกบ้างนะนี่ก็เป็นแบบว่ารถพ่วงข้างเป็นซาเล้งเนี่ยนะฮะ โอ้โห แปลกตานะครับที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ